เรียกได้ว่าวันนี้นะครับ ตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับ หลุดอีกแล้วสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง คลิปวิดีโอนี้อาจมีโชคนะครับ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับทุกคนทางด้านพี่แองจี้ ช่างแต่งหน้าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนได้ออกมาเปิดเผย เป็นรูปภาพนะครับที่น้องไปเขียนบนรถพอพ่อแม่แม่เห็นเป็นตัวเลขอะไรนะครับ ซึ่งหลายคนก็เข้าไปทายนะครับ บอกว่าเป็นเลขห้าเลขศูนย์แล้วก็เลขสี่นั่นเองครับทุกคน
นี่คือรูปภาพครับทุกคนที่พี่แองจี้นะครับช่างแต่งหน้าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้ออกมาโพสต์ข้อความเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับหลายคนก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์กันแบบรัวๆนั่นเองนะครับทุกคนอย่างที่บอกครับว่า เจ็ดสองสองเจ็ด ควันหลงยังไม่หายไปไหนเลยนะครับเมื่อคืนนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนก็ได้รับมาลัยล้นคอจริงๆนะครับทุกคนแน่นอนว่าสองวันแล้วแต่มาลัย เจ็ดสองสองเจ็ด เนี่ยปังจริงๆนะครับแฟนคลับก็คือแห่มอบให้กับน้องกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวอย่างเมื่อคืนนี้นะครับอุ๋งอิ๋งก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความบอกว่าส่งงานจ้าขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับทางจังหวัดมหาสารคามที่มาให้กำลังใจหลาในวันนี้ขอบคุณหลายๆจ้าที่ฮักแล้วก็เอ็นดูหลาวันนี้หลามีความสุขอิหลีจ้าขอบพระคุณมาลัยจากแม่ลำไยสกอตแลนด์พ่อพงคนอุบล
แม่จันดีพ่อวิเชียร สุมเข้มไก่ซันของชัยนะครับแล้วก็แม่วันสาแม่อภิญญาพ่อสุภชัยพ่อยอดนะครับแล้วก็ลุงพัน เอฟ ซี จากไต้หวันพ่อโจนัสไต้หวันแม่ประเทืองพ่อพุทธะนะครับพ่อนพรัตน์ เอฟ ซี ปากช่องพ่อตีพ่อพิสิทธิ์นะครับรวมถึงป้าสุพรหมนอกพ่อป้อมพ่อวิทูลพ่อสุรชัยแม่สำราญนะครับแม่เล็กพ่ออ้วนสุพรรณพ่อคณิตมาลัยรวมเจ็ดสองพ่อกฎชกรแม่รักกี้แม่นกแม่ณัฐพรแม่ณัฐกิจพ่อสมหมายพ่อทวีพ่อบุญเชิดนะครับแล้วก็พัฒนศักดิ์นะครับรวมถึงแม่ เอฟ ซี พะเยาแม่อัชรานะครับพ่อชาตรีพ่อรักนะครับพ่อศักดิ์สิทธิ์แม่วันเพ็ญแม่วาสนาพ่อประเสริฐนะครับแม่อรนิตนะครับพ่ออเสกครับทุกคนแม่อนงนะครับแม่ขวัญตาพ่อสุพจน์แม่ทองสุขนะครับพ่อนรงค์แม่ครูตุ๊กบัวใหญ่นะครับพ่อสรศักดิ์พ่อนมหนองบัวแม่วิภาดาแม่ทวันรัตน์นะครับพ่อสมศรีแม่จันเพนพ่อวีแม่สุกัญญา เอฟ ซี เจ็ดสอง พ่อ เอฟ ซี เจ็ดสองแม่น้องพีทแม่พลังเงียบแม่อามอนนะครับรวมถึงแม่เอื้อมพรนั่นเองครับทุกคนโอ้โห รายชื่อยาวเหยียดมากๆนะครับก็ตามที่อุ้มอิ้มข่าวกระแส ได้อ่านให้ทุกคนได้รับฟังกันนี้เลยนะครับเรียกได้ว่ามาลัยเจ็ดสองยังไม่หมดแค่นั้นเห็นมี เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านนะครับที่คอมเมนต์มาวันนี้บอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยรอรับได้เลยนะครับสำหรับมาลัยเจ็ดสองในคืนนี้อีกครับทุกคนซึ่งแน่นอนว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องมีงานทุกวันจริงๆครับและแต่ละคืนก็ได้รับมาลัยน้ำใจทุกคืนจริงๆเนาะทุกคนอย่างเมื่อคืนนี้ลงรถตู้ปุ๊บเนี่ยโอ้โหได้รับรางวัลน้ำใจจากพ่อการชัยวิไลศิลป์แล้วก็เสี่ยนนท์กันเลยทีเดียวนะครับและวันนี้น้องทำการแสดงอยู่ที่พุทธมณฑลอีสานตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับวันที่ยี่สิบทำการแสดงอยู่ที่บ้านท่าม่วงตำบลท่าม่วงอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ดครับทุกคนอยู่ที่วัดบ้านไฮตำบลกระแซงอำเภอกันทรักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับแล้วก็วันที่ยี่สิบสองอยู่ที่บ้านหนองอีบุตรตำบลหนองอีบุตรนะครับอำเภอห้วยพึ่งจังหวัดกาฬสินธุ์นั่นเองครับแล้วก็ยี่สิบสามนะครับถึงวันที่ยี่สิบห้าน้องเนี่ยครับทุกคนมาโซนชลบุรีมาโซนบ่อวินเนาะเพราะฉะนั้นแล้ว เอฟ ซี แฟนคลับติดตามคิวงานในช่วงนี้ได้นะครับตอนแรกพ่อโจลงงานเป็นบ้านแพงนะครับ วันที่ยี่สิบสามถึงวันที่ยี่สิบห้าแต่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วครับทุกคนเป็นสถานที่อยู่ชลบุรีเนาะแล้วก็บ่อวินนั่นเองนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดครับทุกคนทำการแสดงอยู่ที่สนามกีฬานะครับเทศบาลวานรนิวาสนะครับอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครครับยี่สิบแปดอยู่ที่บ้านพรหมจันทร์นะครับตำบลโคกม่วงอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดยี่สิบเก้าอยู่ที่วัดปากแซงนะครับตำบลพะลานอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีสามสิบอยู่ที่วัดพระโกกิสุขสำราญนะครับตำบลณรงค์อำเภอศรีนรงค์นะครับจังหวัดสุรินทร์เป็นงานของหลวงพ่อเสือนั่นเองครับสามสิบเอ็ดอยู่ที่วัดหนองบอนตำบลนากลางอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับเพราะฉะนั้นแล้วใกล้ที่ไหนก็อย่าลืมไปให้กำลังใจอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันที่นั่นด้วยกันแล้วกันนะครับทุกคนและวันนี้นำเรื่องราวของพี่แองจี้มาฝากครับทุกคนตาดีได้ตาร้ายเสียโอ้โหรอบที่แล้วก็คือเจ็ดสองสองเจ็ดก็คือมาเต็มๆเลยนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนบอกว่าปังมากจริงๆครับทุกคนและน้องเนี่ยเป็นการบวกลบคูณหารนะครับแม่หน่อยนะครับได้นำเลขสามสี่นะครับทุกคนมาให้น้องดูนะครับอุ๋งอิ๋งตีเป็นเลขเจ็ดแล้วก็ตัวเลขเนี่ยสองตัวน้องก็ตีเป็นสองกลายเป็นเจ็ดสองใช่ไหมครับปรากฏว่า เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็ดวงดีกันทั่วหน้าเลยทีเดียวนะครับทุกคนนะปังมากๆเลยทีเดียวนะครับคลิปนี้นะครับอย่าลืมทายกันมาครับทุกคนตัวเลขที่พี่แองจี้ได้ลงเอาไว้มองเห็นเหมือนกันหรือเปล่าสำหรับห้าศูนย์สี่เนาะวันนี้เอาเป็นว่าตาดีได้ตาร้ายเสียกันแล้วกันนะครับทุกคนและใครมองเห็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้แล้วกันนะครับยินดีกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยกับทุกๆวันนะครับก็ถือว่าน้องประสบความสำเร็จมากๆครับบนเส้นทางของหมอลำเนาะถึงแม้ว่าจะมีการเดินทางในทุกๆวันนะครับแต่น้องก็มีคนรอบข้างที่ดีไม่ว่าจะเป็นพ่อเอกแม่หน่อยครับที่คอยขับรถให้ คอยทำมาลัยให้มีพี่แองจี้มีพี่หมอนอิงที่คอยดูแลอยู่ในตอนนี้ก็ถือว่ากระแสของน้องครับทุกคนไม่ลดลงเลยจริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนก็ยินดีกับน้องด้วยกับทุกๆความสำเร็จนะครับแล้วก็สมควรแล้วเนาะที่น้องจะได้เพราะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องตั้งใจจริงๆครับทุกคนสำหรับบนเส้นทางนี้นะครับจริงๆแล้วอุ๋งอิ๋งเนี่ยเคยพูดเอาไว้เนาะว่าสิ่งที่น้องต้องการเนี่ยคืออยากมีเงินเลี้ยงดูครอบครัวอยากจะหาเงินส่งน้องเรียนเท่านั้นไม่คิดว่าตัวเองเนี่ยจะโด่งดังขนาดนี้แต่มาถึงทุกวันนี้ก็เพราะแรง support ของ เอฟ ซี แฟนคลับนี่แหละไม่ว่าจะมีเหตุการณ์ไหน เอฟ ซี แฟนคลับก็รอ support แล้วก็เป็นเกราะคุ้มกันให้กับน้องอยู่เสมอนั่นเองนะครับทุกคนเนาะแล้ววันนี้ก็ยินดีกับน้องด้วยกับทุกๆความสำเร็จทุกย่างก้าวของซุปตาหมอลำอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะทุกคนวันนี้ทุกคนแหละครับมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างติดตามน้องมาสามปีแล้วบางคนบอกว่า ดูคลิปอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ยังได้โชคอีกด้วยเนาะทุกคนอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลกันแล้วกันสำหรับคนที่ติดตามในชีวิตน้องต่างๆก็จะได้เห็นว่าอุ๋งอิ๋งไปเขียนนั่นเขียนนี่นะครับในเรื่องของตัวเลขต่างๆก็ถือว่าเป็นกำไรเนาะของ เอฟ ซี แฟนคลับที่ได้ติดตามน้องนั่นเองครับคาดว่านะครับถูกกันทั่วประเทศเลยครับทุกคนสำหรับตัวเลขเจ็ดสองเนาะทุกคนปังมากๆจริงๆเนาะน้องก็แม่นจริงๆนะครับคลิปนี้ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอิมครับแล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆนะครับพ่อโจก็ไม่สบายแล้ววันนี้หลายคนส่งกำลังใจกันแบบรัวๆเลยทีเดียวนะครับทุกคนเป็นกำลังใจให้กับพ่อโจหายป่วยเร็วๆนะครับดูแลวงเนี่ยสองวงเลยรวมถึงรถแห่ด้วยเนาะพ่อโจอุ๋งอิงเมื่อเมื่อคืนนี้ก็ลงรูปคู่กับพ่อโจก็น่าจะเป็นการให้กำลังใจพ่อโจทางอ้อมนะครับทุกคนคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆของอิมข่าวกระแสนะครับขอบคุณทุกการติดตามทุก Subscribe ที่ติดตามอิมข่าวกระแสในตอนนี้นะครับรักทุกคนนะครับ